ยืนเนี่ย
นี่
คือเริ่มจับได้แล้ว
ใช่ครับก็คือ
เลยนะ
ตัวนี้ติดจองแล้ว
ตัวนี้ติดจองแล้ว
ตัวนี้รอส่งครับนี่ชุดเหลือตัวนี้ตัวโน้น
ตัวอยู่บนคาแทนี่นะ
ตัวนี้ ครับ
ตัวนี้
ตัวแดงเข้มนี้จะราคาโดดโดดหน่อย
โอ้
ตัวแดงเข้มนี้จะราคาโดดขึ้นไปครับมากมากกว่านั้น
วัวจะเริ่มเข้าคอกแล้วนะครับทุกคนวันนี้ เราจะให้เสี่ยบูนนะครับพาทยอยดูวัว นะครับที่เขาจะเปิดราคาในช่วงนี้เออดูสิทุกคน นะครับวัวที่นี่สวยงาม นะครับเหมือนเดิม วัวเสี่ยบูนนะครับลูกพระโค นะครับทุกคน ตามมาตามมาตามมา ไปไหน นี่ดูตัวนี้ซะก่อนโอ้ ไปอยู่ด้วยกันไหมลูก <laughs> เกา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 อย่าให้เกาอย่าให้เกา เกาเกาหน่อยเกาหน่อยเกา เกาหน่อยเกาหน่อย อืมอย่าให้เกาอย่าให้เกา อืม อืม หน้าหวานนะครับทุกคนหน้าหวานนะครับ เสี่ยบูนทำคอกให้นะครับวันนี้น่าจะได้นอนพื้นที่ตรงนี้นะครับทั้งคอกเลย นะครับ อืม มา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  มา จับหน่อย ของลูก นี่ก็หัวลูก อืม ผมกำลังทำอะไรครับเนี่ย
ทำคอกครับล้อมคอก
อ๋อล้อมคอกให้เขา
ครับล้อมคอก
นี่ดู คือพื้นที่ตรงนี้เราจะให้เขาอยู่ใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ครับให้นอนในนี้ครับคืนนี้
โอ้
ก็พอเย็นมาเราก็ทำคอกครับล้อมใช้ลวดล้อมครับ
แค่นี้
ครับ
นะครับจริงๆวิถีแบบนี้มีมานานมากแล้วเนาะ
นานแล้วครับ
แค่คอกอันเดียวเลยแค่เส้นลวดเส้นเดียวเอง
ลวดเส้นเดียวครับ
โอ้ย ผมเห็นวัวเสี่ยบูนแล้วโอ้ย โอ้ยตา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 ย ก็ถือก็ใหญ่เนี่ยว่าอย่างก็ใหญ่ ใหญ่หมดแล้ว ดูตัวนี้ดูตัวนี้ เสี่ยบูนวันนี้มีเปิดราคาให้ เอฟ ซี เราไหมเนี่ย
มีรุ่นหย่านมครับรุ่นตัวประมาณนี้ครับ
รุ่นตัวประมาณนี้ตัวสีเหลืองเนี่ยนะ
นี่ ใช่ครับ
อ๋อ มีรุ่นหย่านม
ครับ
ราคายังงามไหมนะราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเดี๋ยวบุญทำงานเสร็จเดี๋ยวพาชมหน่อยแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
ได้ครับได้ครับทุกคน ตะวันแบบนี้อากาศเย็น อากาศเย็นแล้วก็บรรยากาศดีมากนะทุกคนทุกคนเชื่อไหมว่า วันนี้อากาศดีมากจริงนะ บนตัวนี้นี่สวยขนาดนี้เปิดไหมเนี่ยโอ้ยตายแล้ว อย่างแม่ลูกอย่างนี้เปิดไหมครับเนี่ย
แม่ลูกผมยังไม่ได้เปิดครับจะเป็นวัวหย่านมอย่างเดียวเลยครับ
อ๋อเป็นบัวยานมอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ วัวรุ่นที่กำลังจับหย่านมได้อย่างเงี้ยครับเจ็ดเดือนแปดเดือน
และและ นี้ครับเสี่ยบุญครับเนี่ย
น่าจะประมาณเหลือแค่สิบตัวได้พี่
เหลือประมาณสิบตัว
ครับ
อืม
ประมาณนี้ครับประมาณตัวยืนเนี่ย
ประมาณตัวยืนเนี่ย
นี่
คือเริ่มจับได้แล้ว
ใช่ครับก็คือเขายังไม่ได้หย่านมเองแต่ว่าเราก็จับพากนมได้แล้ว
แล้วพวกนั่งนั่งอยู่เนี่ย
นี่ก็ใช่ครับ
นี่ก็ใช่ชุดนี้เลย
ครับชุดรุ่นรุ่นเดียวกันนี่แหละ
อืมชุดชุดนี้เท่าไหร่ครับเสี่ยบุญเอาเอาตัวไหน
ก็มันราคาเริ่มต้นอยู่ที่สี่หมื่นถึงหกหมื่นครับชุดนี้
ตอนนี้
ใช่ครับ
ชุดชุดนี้นะครับ
ก็ครับก็แล้วแต่ความสวยมัน นี่อย่างนี้
โอ้โห สี่หมื่นถึงหกหมื่น อุ้ยไม่แพงนะวัวใหญ่ขนาดนี้ เรียบร้อยได้เลยนะ
ตัวนี้ติดจองแล้ว
ตัวนี้ติดจองแล้ว <laughs> ดูชุดนี้มันเล่นด้วยตัวนี้ก็ใช่
ตัวนี้คือตัวนี้ตัวนี้ไม่ใช่ครับตัวนี้จะตีเลือดร้อยครับ
อ๋อตัวนี้ตีเป็นเลือดร้อย
ครับ ตัวนี้เชื่อง
อ๋อ ตัวนี้เชื่อง
ชอบเล่น
ขี้เล่น เดี๋ยวนะตัวตัวตัวนี้เหรอเมื่อกี้ตัวนี้ติดจองแล้ว
ตัวนี้รอส่งครับนี่ชุดเหลือตัวนี้ตัวโน้น
ตัวอยู่บนคันแทนี่นะ
ตัวนี้ ครับ
ตัวนี้
ตัวแดงเข้มนี้จะราคาโดดโดดหน่อย
โอ้
ตัวแดงเข้มนี้จะราคาโดดขึ้นไปครับมากมากกว่านั้น <laughs> ครับก็คือดาวแหละ
ตัวนี้เกินหกหมื่น ที่นี่เราเลย
ครับ ชุดดาวๆเลยจะมีอยู่สี่ห้าตัวครับ ถ้า ถ้าชอบวัวสวยสวยแน่นอน ก็มาคุยราคากันเอา อ้าวมาไงวะเนี่ย
มาไงวะเนี่ย โอ้ย ไอ้นี่ชุดที่ที่เราเห็นนี่คือเป็นวัวลูกคอกเราเลยใช่ไหมครับเสี่ยบุญฮะ
ใช่ครับ
นี่นี่อย่างอย่างตัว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 โอ้โห
ใช่ครับ อย่างนี้ก็ลูกคอกครับ
อย่างนี้ก็ลูกคอกทุกคนมันไม่น้อยนะเนี่ย
ท้องครับนี่ก็ท้องนี่ก็ท้อง
ใหญ่มามันใหญ่ขนาดนี้นะเนี่ย
ครับ
มันคุ้มจัดเลยนะเนี่ยนะราคาที่เสี่ยบุญเปิดหรือว่ายัง และเรื่องและเรื่องขนย้ายนี่เฉพาะบางที่ใช่ไหมครับเสี่ยบุญครับ
ใช่ครับบางที่เริ่มทำได้แล้วครับ
บางที่เริ่มทำได้แล้ว
ครับก็ต้องดูพื้นที่
อืม
แต่ก็น่าจะอีกไม่นานครับน่าจะขนย้ายได้แล้ว
อืม นะทุกคนนะ ไซส์แบบเมื่อกี้สิบกว่าตัว
ประมาณน่าจะสิบกว่าตัวแหละพี่
ถ้าถ้าเลยนั้นอย่างรุ่นนี้ไม่ไม่ปล่อยแล้วใช่ไหมฮะเนี่ย
เป็นสาวท้องแล้วไม่ได้ปล่อยแล้ว
ยืนยืนใส่แหล่อยู่เนี่ย
ใช่ครับ
จะคลอดอยู่แล้วเนี่ยดูดิ
อย่างเงี้ยมันจะคลอดแล้วครับ
ครับนี่
อีกไม่นานก็คลอดแล้ว นี่ตัวนี้ตัวหนึ่ง
ตัวนี้ตัวสีแดงนี่
ครับ
ตัวนี้อยู่ก็อยู่ในราคาสี่หมื่นถึงหกหมื่นเหมือนกัน
เดี๋ยว ใช่ครับ
อยู่ที่สี
อยู่ที่ความสวยมันบางทีสีแดงลักษณะ ไม่ไม่โดดเด่นเหมือนสีขาวก็ถูกกว่าสีขาวครับ
ลักษณะไม่โดดเด่น
เน้นลักษณะโดยรวมที่ว่าเขาสวยแค่ไหน ตัวนี้ติดจองแล้ว ตัวขาวนี่ติดจองแล้ว
มีทั้งขาวมีทั้งแดง
ครับ
ตัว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 ติดจองนี่ราคาเท่าไหร่ครับสีบนตัวนี้
ตัวนี้ไปที่ห้าหมื่นห้าครับ
ตัวนี้ไปห้าหมื่นห้านะครับทุกคน
อายุน้อยหน่อยแต่ว่ารูปร่างเขาได้ครับ
บะนะ ดูชุดนี้นะทุกคนนะ ชุดนี้เสี่ยบูนเปิดไปที่สี่หมื่นถึงหกหมื่นอ้าวเห็นไหมวัวเยอะขนาดนี้เน้นดูตัวจริงไหมครับเสี่ยบูนหรือว่าถ้าเชื่อใจนี่ส่งรูปคุยกันเลย
ส่งรูปคุยกันก็ได้ครับ ถ้าไม่สะดวกมาถ้าสะดวกมาก็อยากจะให้มาดูตัวจริงมากกว่า ครับเผื่อไม่ชอบยังไงติตรงไหนอะไรยังไงก็จะได้ไม่ต้องเอาไปครับ
อืมเน้นดูตัวจริงแต่ว่าถ้าเชื่อใจกันได้เนี่ย เรื่องขนส่งขนย้ายเนี่ยเสี่ยบูนเขาจัดให้นะทุกคนนะเอาละครับสี่หมื่นถึงหกหมื่นโอ้โหวันนี้ต้องขอขอบคุณเสี่ยบูนมากเลย เปิดราคาให้เรานะครับ อ่ะ ไปไป อาจจะเวียนหัวและลายตาหน่อยวันนี้ วัวมันเยอะ
เอาละครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเสี่ยบูนมากๆนะครับ ที่เปิดราคาวัวให้กับ เอฟ ซี ของเรา ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดหนึ่งไม่ชอบกดสองถ้าอยากดูวิดีโอต่อไปก็กดดูวิดีโอต่อไปได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ